พี่น้องชาวเมียนมาบอกเลยว่าผมไม่รับเคลียร์ผมไม่เคลียร์ ว่ากันตามกระบวนการกฎหมายวันนี้เราโดนล้อมกรอบอยู่ที่ตลาดบางบอนคนไทยโดนล้อมกรอบแล้วกัน คุณล้อมกรอบคนของเราเราก็ต้องรักษาและปกป้องคนของเรา ไม่เป็นไรครับว่าตามกระบวนการกฎหมาย คุณมีสิทธิ์ถือปืนคุณโพสต์รูปปืนรูปลงโซเชียลมีเดียคุณผิดแน่นอนเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผิดเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและไปบอกด้วยนะช่อง พี เค พี อ่ะช่อง พี เค พี ช่องไอ้นักข่าวชื่อวุฒิอ่ะ ได้ข่าวบอกว่าประกาศว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง อาร์ ยู เค ประกาศว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง อาร์ ยู เค นี่เขามีคนมาบอกแก๊ง อาร์ ยู เค ปืนเพียบนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเลื้อยดู
อ้าวพี่เต้โดนขู่เหรอพี่เต้บอกบางบอนโดนพม่าล้อมกรอบมาอย่างนั้น เออ นะ โอ้โหขนาดนั้นเลยครับพี่เต้ครับนี่เห็นบอกว่าพี่เต้นี่วันที่สองไอ้วันที่ห้าหรือวันที่สองนะน่าจะวันที่ห้ามั้ง หรือวันที่สองนั่นแหละแกจะไปนะครับที่ให้กระทรวงต่างประเทศที่ให้สถานทูตพม่านะจัดการเรื่องนี้หน่อยว่าอย่างนั้น เออ ถึงขนาดข่มขู่พี่เต้เหรอ โอ้โห แต่ก็มีกลุ่มอาชีวะหลายๆกลุ่มก็พร้อมกันโพสต์มาปกป้องพี่เต้นะ บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมกันปกป้องประเทศชาติของเรา นะเอ่อกลุ่มอาชีวะหลายๆกลุ่มนะครับรวมพลังกันตอนนี้ นะโอ้โห <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เต้อาชีวะนะเนี่ยนะ เออ ผู้ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเนี่ยนะ เออ นะครับแม่ เออ ก็นี่แหละก็อย่างว่าแหละครับ หลังจากที่พรรคประชาชนนะให้ท้ายนะมันก็เอาใหญ่เลย มาเห็นบอกเป็น เอ็น จี โอ ใช่ไหม เอ็น จี โอ นัดหยุดงานหกล้านคนน่ะนะ มันมันกล้าดียังไงมันนัดหยุดงานหกล้านคนน่ะมันกล้าดียังไง เออ นะครับ เนี่ยพอพรรคประชาชนพม่าเปิดตัวมาพร้อมจะหนุนหลังพร้อมจะสนับสนุนพร้อมจะอะไรต่างๆคนพวกนี้ก็เอาใหญ่ นะขู่ได้แม้กระทั่งคนไทยคิดดูสิ ตกลงนี่เราต้องกลัวใช่ไหม เออต้องกลัวคนนี้ใช่ไหมต้องกลัวกลุ่มพวกนี้ใช่ไหม นะแต่มันก็ดูน่ากลัวจริงนะมันรอยสักเต็มเลยนะ โอ้ นะ มันการการไม่ทำมันเล่นสนุกมันวัน นะงานการมันไม่ทำมันเอาเงินที่ไหนใช้ไหว้กลุ่มคนพวกนี้ มันมีเงินที่ไหนใช้อ่ะ เออดูมันทรงมีตังค์ด้วยนะ เออ มันมีรายได้มาจากไหนถามหน่อยเถอะนะ เออ นะครับมันทำอาชีพอะไรวะ มันเป็นแรงงานรายวันเหรอทำไมมันว่างจัดว่างถึงขั้นมาชุมนุมขั้นถึงไปชุมนุมกันที่ สวนหลวงรเก้ามึงว่างมากเหรอ นะ เออ มึงว่างถึงขั้นมาจับกลุ่มกันเลยเหรอ นะ เออแล้วมึงไปกันยังไงวะมึงนั่งแท็กซี่มึงหรือมึงนั่งรถเมล์แต่พม่านี่เขาห้าม อ่าคนพม่าเนี่ยเขาห้ามมาแล้ว เขาห้ามมีใบขับขี่ป่ะเออแล้วมันไปกันยังไงไปแท็กซี่ป่ะ เหมาแท็กซี่ไปป่ะ นะ หรือเหมารถบัสไป เออ นะใครรู้ช่วยบอกหน่อย <laughs> เออแล้วทำไมต้องไปสวนหลวงรเก้าไม่เข้าใจมึงไปสวนจตุจักรไม่ได้ไง นะ มึงไปสวนหลวงไปทำไม สวนหลวงมีอะไร นะหรือว่ามันเป็นเทศกาลดอกไม้ช่วงนั้นหรือว่ามันเป็นหน้าหนาวเขาเลยให้เที่ยวก็เลยไปเที่ยวกัน เออทำไมไม่ไปนัดกันที่แถวแถว ท่าข้ามนู่นนะมีตั้งหลายสวนนะแถวท่าข้าม เออ นะครับไม่เข้าใจเออ นี่แหละนะโอ้โห อยากรู้อย่างเดียวมันทำอาชีพอะไรวะมีเงิน มีเงินทำเสื้อกันด้วยเนี่ยเอาเงินมาจากไหน ฮะ เออ มีเงินไปสักตัวด้วยเนี่ยเอาเงินมาจากไหนไปสักตัวเนี่ยเอาเงินมาจากไหน นะสักหมดตัวนี่เท่าไหร่เนี่ย ใครสักให้เนี่ย ลายจากไหนเนี่ย เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ